สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะผมบ่าวเต๋าอยู่ช่องเต๋าสายกลางนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนนะครับมาเบิ่งบุญบั้งไฟแสนอยู่ที่ บ้านหนองคูนนะครับตำบลเด่นลาดนะครับอำเภอ หนองฮีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่เดี๋ยวสิพาทุกคนนะครับมาเบิ่งค่ายบั้งไฟนะครับที่บั้งไฟเพิ่นเอาเขามาจุดเนาะนี่ ซื้อแขกนี่บั้งไฟเขามาประมาณ29บั้งเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนเนาะครับย่างเบิ่งเนาะนี่ มีค่ายใดแน่เนาะครับนี่ โอ้
หางออกข้างซ้ายจักหน่อย คุยกับทีมงานของเขยราศีครับ
ค่ายบั้งไฟแสน โอ้ ตัวนี้ก็ล่างๆก็มี นี่บั้งไฟเขา ศรีถนนชัย ยิ่งลักษณ์ เพชรสีทอง
360ครับ บางแรกครับ
โอ้บั้งไฟเขาหลายอยู่
นายกธนาคารศรีอยุธยานะครับ
ตัวนี้
เขยหนองคูนนะครับ บาริบังไฟลุงนะครับบังไฟลุงนะครับเสียศักดิ์ชัยชยานะครับหจก
ร้านปู่สิงห์เบิกฟ้า
ทรัพย์ไพศาลรุ่งเรืองกิจนะครับ นำเขยราศี จุดถวายภูพานนะครับบังที่สอง
นี่บ่
เสียศักดิ์ว่าโอ้ยไหล
นี่บ่ไส้ทอง
คือเก่าเพิ่นว่าตู้ไปแล้ว10,000นะครับกับน้องเขยเพิ่น
ค่ายบั้งไฟแสนไทรทอง นิสากร มัสลินา นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังหลังอยู่ นะครับไทรทองกำลังหลังอยู่ นครเครื่องในแล้วก็สราชวงศ์ สราชวงศ์แล้วก็น้องดิวเทวดาบั้งไฟแสน สามค่าย ค่ายหนึ่งเนาะครับทุกคนนี่ค่ายแอ๊ดเทวดาเนาะครับขวัญใจมหาชนเนาะครับนี่ มาคือกันเนาะนี่ตอนนี้กำลังล้างเนาะ
ถ่ายคลิปเอาลงเพลงอันนั้นไหมเพลงประจำ
อาจารย์ใหญ่มาล้างเองเลยมื้อนี้
เจ้าปู่เจ้าตาบอกกล่าวไปยังปู่พานผู้ปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องชาวตำบลเด่นราษฎร์ มื้อนี้ลูกหลานชุมชน หนองคูนได้ทำการจุดบั้งไฟเพื่อถวยฟ้าพญาแถน ขอท่านยาได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การจุดบั้งไฟมื้อนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย บั้งไฟบั้งแรกหน้าที่ของทีมงานเทศศิริ ท่านนายกชนะชาติศรีปัญญานายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแห ผู้ให้การสนับสนุนจุดเปิดงานในมื้อนี้10 30คือเลขกำกับขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆเรียบร้อยทุกจุดทุกบองปลอดภัยขอทีมงาน เทพศิริจงโชคดี3 2 1 ไป ไปลูกบ้า ครับทางค่ายบังไฟเบิงที่ทางแล้วให้เคหางออกซ้ายฐานเด้อมือนี้นะครับ ครับเคหางออกทางด้านซ้ายฐานก็ประมาณนะครับ
ติดฐานนะครับติดฐานนิดๆ
ครับเคหางออกซ้ายฐานเด้อค่ายบังไฟรับทราบ เพื่อผลประโยชน์ของท่าน
ล่างไปลูกล่างไป
ติดฐานแต่บ่ไหล
ล่างไปอีกล่างไปอีก
ล่างโดนเลยเด้อมันติดฐาน
ล่างไปอีก
41
ไม่สมควรเลยเด้อนี่
ครับโยกแล้ว มีลังกาเวิร์บล่อหัวไฟแก้ม
แต่เบิ่งน้ำมันใส่เขา คือกันกับเมื่อนอน เขียนไม่ได้ขัด
ไม่ได้นวดไปคือตะกี้
อันนี้ที่น้ำบอกว่าพันผ่าเสียดเอาไว้ น้ำไปจูบ
เมื่อนั้นไปพ่อกันกับเรื่องโจโฉอยู่สวนไปจูสวนพ่อกันเมื่อนั้น
ไม่มีปัญหาเลข3บอกเราได้แก้ไว้เลข390ไปเลยล่ะ
แต่ว่า
มีปัญหาเลข3
ตอดหมุนไปดีไปอยู่ ยังว่าบังที่สามอยู่บ้านน้องโอ้ บอกเมื่อไป
เมื่อแล้ว
ตอนนี้เนาะครับแอ๊ดเทวดาล้างเสร็จแล้วเนาะครับนี่ตอนนี้กำลังขึ้นฐานนะ
ผู้งามผู้แม่บ้านผมไหนอยู่ห่าง
เอาเบิ่งนั่งต่อแน่
ผู้นั้นเป็นผู้รองเด้อ
แอดมินเขียวถือต่อนะครับเนื่องจากว่าอันน้องฟ้าใสไปโรงเรียนนะครับวันนี้แอดมินเขียวเลยต้องทำหน้าที่แทนนะครับ
ครับผม
หมานะ
ทำบุญนะครับคนละ10 บาท20
กำลังขึ้นศาล
บาทคนละ100 200 ผู้มีหลายผู้หมานสูงหมานกัน
เดี๋ยว
เป็นท่านเป็นยังไงเด้อพี่น้องครับงานไปเรื่อยๆนะครับคนอยากร่วมทำบุญน้ำกับทำบุญเด้อนะครับพี่น้องเพื่อร่วมด้วยช่วยกันกับชุมชนหนองคูน เมื่อคืนนี่เขาบอกว่าผมมาเพิ่มผีนะครับม้วนกันเมื่อเช้าฮอด2 ทุ่มครึ่ง ขออนุญาตท่านกำนัน 40 80 40 80 ที่เสียใจใจคุยกันแล้วพี่น้อง ให้เวลา20 วิ บัตรช่วงนี้กำนันเพิ่นสิบ่เว้าแล้วเพิ่นสิลงไปไล่บั้งไฟมา
ครับพิเศษใส่ไข่บวกเพชรงาม มีสีแตกสีเท่ทุกตับนั่นแหละที่เรื่องของหนึ่งในร้อยขยับมาเลยเด้อ ครับหนึ่งในร้อยมาเลยครับขยับมาเลย ครับเจ้าตั้งอยู่เด้อครับมันออกไปเขาเหลือหลาย
มาด้วยเหรอวะ
มาแต่เช้ามากครับรถให้ดูพี่
หลาย
นี่นะ
ครับตั้งกองในการแบบนี้เบาหน่อยๆลงมาเอาหันมาใส่ของไฟแล้ว
เอา ครับดึงแล้ว
เดี๋ยวของเมียเงินอยู่ ช่วงนี้ละ
แอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชน
เดี๋ยวนี้เงินที่เก็บเงินวัดมาเงินเงินมา เพราะฉะนั้นพวกค่าใช้จ่าย พี่น้องครับทำบุญน้ำกองด้วยการทำเด้อ คนละ5 บาท 10 บาท เอาไว้เอาไว้เอาเร็วเร็วเร็ว
ทำหนึ่งในร้อยออกมาเรื่อยๆหนึ่งในร้อย
เอา1 ใน 100เรื่องเลยครับเรื่องเลย ตาม ตามออกมาผู้เปิดเผยไหม ไหนอ่ะ พี่น้องผู้จะเข้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำบริการอยู่ฝั่งทางไกลๆทางหมอลำซิ่งมาเด้อห้องน้ำที่ให้บริการนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ร่วมบริจาคนะครับสมทบน้ำกลุ่มแม่บ้านที่งานไปหาพี่หาน้องนะครับอยู่ทางกลางกลางหน้าฐานหลังไปอย่างไปทั้งบุญเด้อพี่น้องครับพวกนะครับเงิน10 บาท9 บาทผมบอกไปก่อนเด้อหอดย่ำก็เอาเด้อไอ้นะครับ ผมบอกไป50อยู่ดอกนะครับ เราเป็นเวลานะครับ
ไปดำสรุปมากไปดำเร็ว
สรุป ผู้สร้างเพิ่นก็ว่าได้เองกันแล้ว ราคานี้
เป็น อยู่ว่า มันก็ไปได้นอนวัน
ครับยอด ยก ยกโกเนี่ย ยกโกเนี่ย
พอนอนพอไม่เจอเรา2-3 หมื่น
ครับ
มันเป็นเรื่องว่า โอ้ยลูกหนีที่นอนเอาเงินกันแต่ว่า เรื่อยๆ การติดตามบางๆก็ได้หางได้ของได้บางๆที่ปากโยงครับ
อาจารย์สร้างไงของแอ๊ดเทวดากำลังควบคุมหางนะครับ ควบคุมทิศหาง
ปากขาวๆได้นะครับ
ควบคุมทิศทางหางนะครับ
193เบิ่งกันไปเรื่อยๆ หาจุดตก บางทางที่กำลังยางมาทางสายตรง ให้กำลังยางมาทางรถเครื่องเสียง จุดขาวๆจุดแจ้งหางเดียวมาทางด้านซ้าย ทันทีเป็นน้ำเรื่องแบบนี้ขาได้บางๆนะ ลากมาบางๆที่กันถ้าเกิดว่าหนาๆอีกนะครับ เกิดว่าหนาๆอีก
เจ้ากันลงไป
ให้ความสนใจด้วย วันครอบนี้เป็นสีดำนะครับ โตกับสีใหญ่สุดม้วน เบิ่งกันไปเรื่อยๆ240ผ่านเบิ่ง พี่เบิ่งน้องถ้าหากว่าเสร็จสับเรียบร้อย ให้ดำแจ้ง ให้โอกาสพี่น้องน้อยนึงนะครับว่าตัวเลขมันออกช้า ครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับผมนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใจได้หลายๆขอทีมงานแอดเทวดาขวัญใจมหาชน จงโชคดี3 2 1ไป โอ้ หางแกงนะตามโอ้หางแกงนะเสียน้อแอดเลย
หาย
ตัดปลายหางแกงมือฟ้านะครับ ขอบอกว่าสิ่งที่ผลมากหน่อยตอนไหนครับการเดินทางไปถึงโตเนี่ยเนื่องจากปลายหางแกงมือฟ้า โยกเบรก เสียเรียบร้อย องศาก็งาม
องศาบ่ค่อยงามไปตามเนาะ เราลุ้นเราชมว่าจะได้กี่คะแนนเนาะครับทุกคนนี่
ที่หอหาง แอ๊ดเทวดา หางตี หมุนตีวงแค่เบาๆ จะเบิ่งกันเด้อพี่น้องจะเบิ่งกันไป ไปน้ำกันเรื่อยๆ ความเบานี่ องศา พอหรือไม่ แต่ว่าเห็นตัวน้อยนะครับ เห็นตัวเล็กอยู่เห็นตัวเล็กอยู่ คอยโยกคอยวนในป่าน้ำเงินพื้น แต่น้ำหนักเบาดีมาตลอดนะครับ
7 เมตร 20
ว่าลงเป็นกลางแล้ว ครับเบิ่งว่าระดับที่พ่อบอนะครับ ได้มากน้อยส่ำใดติดตาม ตำแหน่งหางในป่าน้ำเงินพี่น้องต้องไปมันมีบัตรเหลื่อมเยอะในป่าน้ำเงินนะครับ
รอลุ้นเนาะครับทุกคนว่าจะได้กี่คะแนน
ครับยังได้รุ่นได้ที่180ผ่านไปถ้าขออีก200ได้เติมนะครับ คอยขี่คอยวนคอยโยกคอยหมุนในป่าพื้น เบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้องต้องให้ความสนใจด้วยนะครับต้องให้ความสนใจต้องไปน้ำกันนะครับจังสิบ่มีข้อข้อรหานะครับ ว่าไปลักษณะนี้ได้มากหน่อยได้ซ้ำนี้
ต่อจากแอ๊ดเทวดาก็เป็นสอราชวงศ์มาขึ้นฐานแล้ว
เบิ่งไปน้ำกัน210คะแนนผ่าน
ไม่แพ้หรอกบั้งไฟนั่นน่ะ แพ้ไม่เป็นหรอก
ครับตามว่าพ่อได้นะครับกันมามันเหลื่อมนะครับ
เอาสี่อยู่
คอยขี่คอยวนคอยโยกคอยหมุนตีวงแค่ เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆทำมาจังค่อยสรุป
นี่นั่นเห็นว่าขาวๆน่ะเห็นว่าครับ
คอยขี่คอยวนคอยโยกคอยหมุนตาเป่าเบิ่งได้แล้วนะครับ
จักสิเจ้าใดบ่บูครับมันก็แพ้เลย
นี่บ่
แต่ผม
โอ้นี่ดินี่ดิ นี่ดินี่ดินี่ดิต่ำๆน่ะ
ถ้าเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปตามกล้องอิสระนะครับพี่น้องอาหารกับเบิ่งกัน
แป๊บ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 
มันสิได้เกิบเลยบ่เพราะฉะนั้นล่ะนั่นน่ะ
น้ำ
300ยัง
พี่น้องเบิ่งน้ำสำหรับอาหารนะพระดำ
สิเจ้าใดบ่เลข80
260ผ่าน
เลยแค่เจ้าไฟ เจ้า
ครับเบิ่งกันนะครับให้ความสนใจแจ้งที่บอกน้องได้ว่าสูสีนะ
นี่จักสิเจ้าหรือว่าเจ้าตีนมันน่ะ
บอกหูแล้วมันบอกทะลงเนาะ ครับเจ้าก็จะว่าออกก้อนนะ ครับรุ่นกับรุ่นของเจ้าจะมาว่าอยู่ใกล้คอย เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมามันมี เป็นขาวๆมันมีจุดขาวน้อยๆนะพี่น้องเด้อ นี่เป็นขาวๆมันมีจุดขาวน้อยๆอยู่ด้านซ้ายของจุดขาวนั่น ครับมันเปลี่ยนสูงไปด้านซ้ายนะครับ
300แล้ว
เรือผ้าเรื่อง300แล้วคะแนนผ่าน ทางเมืองนะครับให้ความสนใจมากๆด้านซ้ายของขีดขาวน้อยๆเหลื่อมภาพเหลื่อมภาพตาเปล่าชัดเจน20ผ่าน ครับเบิ่งกันไปเด้อเลขแปดที่จะไว้ชัดๆนะครับ ให้ความสนใจมากๆที่หัวหางแอปเทวดา
โอ้นั่นดิ ครับ
คอยเหลื่อมควายที่ควายวนในป่าพื้น20ผ่าน เบิ่งกันไป ให้ความสนใจนั้นจะไปเห็นนะครับ มันจะเป็นสีขาวบางๆเดี๋ยวมันมาหาขาวสุดยอดที่เราไปเห็นแน่นอนนะครับ ผิดวับผิดวับอย่างกับโอ้ที่หัวหางก็จะเป็นสุดยอดนะครับ แม่นแต่ที่ต้องทำของทุกอย่างละปานนี้ คอยผิดคอยรุ่นคอยโยกคอยหมุนในป่า
เบาดีอยู่เบาดี
ที่เป็นสีขาวๆนะครับบางๆเก่งที่บอกว่าให้เบิ่งดิ ที่ได้ เบิ่งดิที่ได้ โอ้ยไปกับแปดสิบผ่าน
นั่น
คอยโยกคอยวนมีมอเลขที่ร้อยแผลเดียวนั่น
อ๋อ
นี่ ถ้าเลขที่ร้อยแผลเดียวนี่ก็จ่ายเข้าไปเลย เรื่องโตของมาหาปลาขาวมันเป็นทาง
ตอนนี้มี FC เนาะครับนี่มาถ่ายรูปกับสอราชไอ้ที่
หรือทางขาวมันเป็นป่าเงินนะครับ400ผ่าน
แอดเทวดา 400ผ่านแล้ว
เด้อ ให้ความสนใจเด้อบาทเลขนะเลขนะ เรื่องทางนะครับเลขนะ
รุ่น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 
40 ผ่าน
โอ้
เอาไปแล้วกันกินกันบลงเด้อนะครับกินกันบลงตามลงมา เติ้ง
ปึ๊บ
พูดนะมันธรรมดาบอกพี่น้องไปตอนนี้420
420 นะครับแอดเทวดา
มันธรรมดา
ตอนนี้ไส้ทองได้ขึ้นฐานแล้วเนาะครับทุกคนนี่
ครับพี่น้องครับมันเบื่อเก็บลูกกุญแจ
เคยเห็นแต่ออกข่าวในกลุ่มเนาะครับนี่
ฮอนด้านะครับพวกสีชมพูนะครับผู้ใดเก็บได้นำเก้าอี้นั่งถึงจับเวลาเลยเด้อ
ว่าไส้ทองเพิ่นมาตรฐานเนาะนี่ มื้อนี้มาเห็นตัวจริงแล้วเนาะครับของค่ายบั้งไฟแสนไทรทอง
ลูกกุญแจ
อ่ะ
ฮอนด้าพวกสีชมพูผู้ใดเก็บได้นำเก้าอี้ถึงจับเวลาด้วยนี่ไทยเอานะครับ
มาเบิ่ง มือต่อ เอามือต่อยกโชว์
แล้วไปเอาที่หน้าฐานเลย
ดูนี่ นี่
มาคุยกันครับไทรทองบันเทิงศิลป์เด้อครับงวกกลับมาหาไทรทองในนามของไอ้คือลงนะครับงวกกลับมาหาไทรทอง ตอนนี้อึงไข่ขึ้นน้ำสอราชวงศ์ขึ้นน้ำอึงไข่นะครับ445นะครับตอนนี้
ตัวนี้ต่อขึ้นไปแล้วเนาะ
เปิดไปเปิดไป ขอมาคุยได้ ขอมาคุยกับปัจจัยไฟฟ้าได้นะครับปลาแข็ง อะไร โอ้ย
ตอนนี้
ไป ไปทองนะครับไอ้ที่ลูกนะครับ ปลายหาง ครับอยู่ที่เวลานะครับ
ตัวนี้ล็อกต่อแล้วเนาะครับทุกคนไทรทองบันเทิงศิลป์
ขอบคุณท่านสจวรศักดิ์มลเลิศขอบคุณท่านกำนัน ชัยโยกันตะไคร้ขอบคุณท่านสาย
เปิดออกไป
ไทรทองบันเทิงศิลป์เปิดงาน
ว่าเพราะว่าเบิดอยู่บ่
มาตุกสุดท้ายแล้ว มาเมื่อยุคไอ้แก้วผมมีทุกข์ ไม่ได้ของเกิดมือนี้ทุกข์เอาเดินกันนี้
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอทีมงานไทรทองบันเทิงศิลป์จงโชคดี
3 2 1ไป
ดันไปลูกดันไปลูกดันไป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 
ไปได้บ่ ไปได้บ่ไปได้
ทับไปได้นะครับ
ไปได้แล้ว
เอาเชี่ยไอ้ไข่แน่เชี่ยไอ้ลุงไข่แน่
เอาไปได้เสยว่ะ ไปได้เสย เกือบล่ำแล้ว
ครับไปแบบนี้เสียวนะครับ
มันคือเจ้าของบั้งไฟ LD LD
ไปด่วนๆนะครับเบิ้งระบบข้อครับ
LD คือสจครับบั้งไฟบางนี้
เบิ้งระบบข้อ ไปด่วนๆนะครับดิ้น
รอลุ้นรอชมนะครับไทรทองบันเทิงศิลป์
กระบอกไฟออกน้อยหน่อยนะครับ
340 380
ไฟดำเอาหาเรื่องดีๆเด้อด้านในนั่น เพราะว่าบังไฟมันเหลียขึ้นทางหลัง
บั้งไฟล่ำแต่ไปได้
มองคุ้มควันที่อยู่ในฝาขาวครับ ครับบางนี้จุดตกที่อยู่ด้านในนะครับไฟดำหาเรื่องไปเด้อสำหรับหางนี้
เบิ่งกันไปนะครับนี่อยู่เหนือคุ้มควัน
รุ่นกันไปเรื่อยๆ คอยพลิกคอยวน นำป่าน้ำเงินกับ20ผ่าน ฮะไฟดำมา
ส่วนโตก็หาฝาขาวไปให้คุ้มควนก็ไม่น้องเด้อ มันยังในคุ้มควนอยู่นะครับ นางบอลหลุดรอดจากคุ้มควน
40ผ่าน
40ผ่าน
หลุดจากยังบอลหลุดจากคุ้มควนอยู่เด้อก่อนจะหลุดจากคุ้มควนจะมาหาเป็นฝาน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ยังแต่อยู่ ในคุ้มควนหลุดจากคุ้มควนมาจะเป็นฝาน้ำเงินเพิ่มเดียว
โอ้
คอยโยกคอยเคลื่อนลงรับเบาเบา นะรับได้เด้อพี่น้องผู้ยืนเนี่ย
ยังสี่อยู่
นะ ผู้เดียวนะครับผู้ใดเราจะหนีรับนี้เนี่ย พี่น้องเบิ้งฝา ขาวนะครับติดเป็นทางแจ้งเด้อ นะ นับออกนี้
แล้วมาสิก็ได้
80ผ่าน เป็นเส้นนะครับ ทางเส้นแรก เส้นที่สอง มาหาหัวขาวแจ้งนะ รถจากหัวขาวแจ้งมาจะเป็นฝาร่วมพื้นเดียว ลดระดับตามลงมา
ปึ๊บ
400พอดี
400พอดีนะครับ
400พอดี
ไทรทอง บั้งไฟจุดบ่ทันหมดเนาะครับทุกคนแต่ว่ามันค่ำก่อนเนาะนี่ผมก็จะขออนุญาตกลับก่อนเนาะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็บ่มีหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ